นะคะหัวเนี่ย sandrock นะ แขนเนี่ยจะเป็น zaku แดงตัวเนี่ย zaku เขียวนะคะแล้วก็ขาเนี่ยเป็น gp-02 ค่ะ
ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเกาลัดจะมาพูดถึงกันดั้มส่งความสุขนะคะ ตอนนี้เนี่ยเกาลัดเนี่ยได้ส่งกันดั้มเนี่ยไปให้กับเพื่อนๆทุกคนแล้วนะคะ แล้วก็กล่องความสุขที่เกาลัดเนี่ยทำกิจกรรมแล้วก็มอบให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มีการที่แบบให้เพื่อนๆเนี่ยมาแลกของขวัญกันนะคะจับฉลากแลกของขวัญก็ส่งไปให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เห็นแล้วว่าเพื่อนๆเนี่ยมีคนที่ได้แล้วนะคะ แล้วก็ เอารูปกันดั้มของตัวเองเนี่ยที่ได้มาถ่ายโพสต์ลงด้วยนะคะโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยเกาลัดเนี่ยจะเอากันดั้มเนี่ยมารีวิวแบบเป็นคลิป ซูมใกล้ๆให้ดูว่าแต่ละคนที่สุ่มมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ จัดไปค่ะ
ค่ะก็สำหรับตัวแรกนะตัวนี้เนี่ยเป็นของกลัดนะคะหัวเนี่ยก็เป็น zaku แดงนะคะแขนเนี่ยเป็น zaku เขียว นะคะ ตัวก็เป็น gp-02 นะคะแล้วก็ขาจิมค่ะ เรามาดูของคุณเชอรี่นะคะก็จะเป็นหัว gouf แขนกับ ตัวเนี่ยเป็นเกลกุ๊กนะแล้วก็ขาเป็น sandrock ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นของกิโยตินเล็กนะคะหัวเนี่ย sandrock นะ แขนเนี่ยจะเป็น zaku แดงตัวเนี่ย zaku เขียวนะคะแล้วก็ขาเนี่ยเป็น gp-02 ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวของคุณเฟื่องนะคะหัวเนี่ย gp-02 หัวนะคะเป็น gp-02 แขนนะคะเป็น gouf ตัวก็เป็นจิมนะคะแล้วก็ขาเนี่ยของเกลกุ๊กนะ ค่ะอันนี้ก็เป็นตัวของคุณเมก้านะคะก็จะเป็นหัวเกลกุ๊ก ตัวเป็นของ sandrock นะคะแล้วก็แขนเป็นของ gp-02 ค่ะ ส่วนขาก็จะเป็นของ zaku แดงค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นของคุณสรัญญานะคะหัวเนี่ยจิม หัวจิมแขน sandrock ตัวกุ๊กขา zaku ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นของคุณมี่นะคะหัว zaku ตัว zaku แดงแขนนี่ก็จะเป็นจิมแล้วก็ขาเป็นกุ๊กค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมนะคะที่เกาลัดเนี่ยได้จับฉลากในปี 2020 นะคะก็สำหรับปีนี้ 2021 นะคะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยเกาลัดเนี่ยได้มีโอกาสนะคะไปที่มูลนิธิธรรมที่ สมุทรปราการนะคะก็เป็นเกี่ยวกับทางจีนก็ได้ไปไหว้องค์พระแม่กวนอิมนะคะก็แบบไปเดินชมแล้วก็ไปไหว้เป็นสถานที่ที่สวยงามมากๆนะก็ทำคลิปมาแล้วก็จะเอามาลงให้กับเพื่อนๆได้ดูแล้วก็แล้วเนี่ยก็ได้แบบว่าร่วมทำบุญเขียนทองอะไรอย่างเงี้ยให้กับเพื่อนๆในช่องด้วยนะคะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ค่ะเกาลัดก็ขอลาไปก่อนก็อย่าลืมพบกันใหม่ครั้งหน้าแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ